ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะวันนี้นะครับจะมาเดี๋ยวพาดูนะครับ จะมาพาดูวิธีการทำนะครับผมกระจกบานเลื่อนนะครับผมก็ทำมาจากเหล็กนะครับ ไม่ได้ทำมาจากช่างกระจกหรือเอาปีเนียมมาทำนะครับ ผมจะใช้เหล็กทำนะครับ กระจกบานเลื่อนนะครับสำหรับเอ่อถ้าเป็นกระจกแบบนี้นะครับ บานเลื่อนแบบนี้นะครับ ถ้าเอาไปให้ช่างกระจกมาทำมาติดนะครับ ก็จะมีราคาสูงหน่อยนะครับผมอ่าก็จะทำเป็นแบบกระจกบานเลื่อนให้สำหรับ F C F F C นะครับผมแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับที่ไม่รู้นะครับว่า บานหน้าต่างบานเลื่อนเนี่ยเราสามารถใช้เหล็กทำได้นะครับผม ก็นี่นะครับก่อนอื่นนะครับ เราก็จะใช้เหล็ก อันนี้คือเหล็กอะไรพี่ลบ
เหล็กขาวครับเขาเรียกเหล็กขาว
เหล็ก เหล็กชุบกัลวาไนซ์
ครับ
ครับผมนี่ก็ ตัวนี้นะครับ นิ้วหนึ่งนะครับ ก็คือขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ขนาดหนึ่งนิ้วนี่เอามาทำบานเอามาทำวงนะครับ จริงๆแล้วใช้เราจะใช้นะครับสองคูณหนึ่งก็ได้นี่นะครับ แต่สองคูณหนึ่งนะครับ หน้าหน้าตานะครับสองคูณหนึ่งนะครับ มันจะเล็กไปนะครับ นี่ครับขนาดข้างนะครับสองคูณหนึ่งนะครับ ชื่อของเขาคือสองนิ้วคูณหนึ่งนิ้วนะครับ แต่สังเกตดูนะครับนี่ตรงนี้นะครับ เอ่อตัวตัวนิ้วหนึ่งนี่จะใหญ่กว่าใช่ไหมพี่ลบ
ใช่ครับ
อ่าจะไม่เต็มนะครับ แต่เราอยากได้เอ่อเอากระจกมาวางตรงนี้นะครับ ตรงกลางนี่นะครับ เพื่อที่จะให้เอ่อมีเนื้อที่วางกระจก แล้วก็มีเนื้อที่สำหรับเอ่อตัวบังคับกระจกอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับเราทำกรอบเพื่อที่จะแบ่งครึ่งใช่ไหมพี่ลบ
ทำกรอบแบ่งครึ่งครับ
อ่ะอันนี้เอาขึ้นให้ดูหน่อยนะครับ นี่ครับลักษณะ เอ่อกระจกโครงกระจกบานเลื่อนนะครับ ก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นซ้อนกันแบบนี้นะครับ อ่าส่วนส่วน ว่าเราจะทำยังไงนะครับผมตรงนี้นะครับเอ่ออันนี้เป็นเอ่อเหล็กขนาดไหนพี่ลบ
อันนี้เหล็กหกหุ่นครับเหล็กขาวเหมือนกันหกหุ่น
เหล็ก เหล็กเหล็กขาว
ครับหกหุ่น
เหล็กขาวหกหุ่นเหมือนกันนะครับ นี่ครับเราก็ทำการเชื่อมนะครับนี่ เชื่อมนะครับ แต้มให้อยู่นะครับ ก็จะเป็นมาเป็นกรอบแบบนี้ลักษณะ ที่เป็นกรอบนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าตอนนี้นะครับก็ดำเนินการมาได้ เอ่อสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวิธีการทำจะทำยังไงต่อนะครับผม นี่ครับช่างช่างใหญ่นะครับผมช่างพี่ลบ Channel นะครับผม ก็นี่นะครับผมก็ถ้าใครนะครับ อยากจะรู้ว่าบานเลื่อนของแคะแซะแงะแล้วก็พี่ลบ Channel นะครับผมว่ามันจะเลื่อนได้จริงไหมนะครับผมว่าจะมาใส่กระจกเลื่อนได้จริงหรือเปล่านะครับผมก็ต้องคอยติดตามชมนะครับผมว่าเอ่อจะมีคลิปสองหรือเปล่านะครับ ถ้ามีคอมเมนต์มาเยอะๆว่าอยากดูคลิปสองนะครับผมอยากดูคลิปที่สองนะครับแคะแซะแงะก็จะจัดให้นะครับผมอ่ารวมทั้งพี่ลบ Channel ด้วยนะครับผมก็คลิปนี้เราจะให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่ลบด้วยนะครับผมไปกดติดตามเขาด้วยนะครับพี่ลบ Channel ทำอะไรมั่งพี่ลบ
ทำเกี่ยวงานเหล็กครับ
งานเหล็กนะครับ งานเหล็กของพี่ลบนะครับ ก็มีประโยชน์บ้างไร้สาระบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่ลบ
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้นนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Sorry ass D J.